สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โออีกแล้วนะคะ วันนี้แม่โอจะพาทำขนมปังไส้กรอกแบบว่าเนื้อขนมปังนุ่มละลายในปากเลยนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราเริ่มขั้นตอนกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกมาดูส่วนผสมก่อนนะคะ อันนี้เป็นน้ำตาลนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัม ยีสต์เจ็ดกรัมนะคะ แล้วก็นมจืดนะสองร้อยมิลลิลิตรนะคะ ใส่ส่วนผสมเข้าไปแล้วก็คนให้น้ำตาลละลายนะคะพอน้ำตาลละลายเสร็จเรียบร้อยพักสิบนาทีให้ยีสต์ทำงานก่อนนะคะอ่ะพอครบสิบนาทีละเรามาทำขั้นตอนต่อมา อันนี้เป็นแป้งขนมปังนะคะสี่ร้อยกรัมนะคะ แป้งเค้กนะหนึ่งร้อยกรัมนะคะ วิปปิ้งครีมนะคะห้าสิบกรัมนะคะ ไข่ไก่หนึ่งฟองนะใส่เข้าไปเนาะ แล้วทีนี้เราจะคนนะ คนส่วนผสมให้พอเข้ากันนะคะอ่ะพอเข้ากันเสร็จเรานำนมที่ผสมกับยีสต์ไว้มาเทใส่รวมลงไปเลยนะ คนให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วก็นวดมือนะคะ ใช้อุ้งมือนวดไปนะคะ จนได้เนื้อแบบนี้นะคะ ประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนะคะ แล้วเราก็พักแป้งไว้ให้ขึ้นตัวหน่อยนะ สัก สิบห้า นาทีนะคะ พอแป้งเซตตัวขึ้นตัวแล้วนะคะ เรานำอ่าเนยเค็มนะคะหกสิบ กรัม ใครใช้เนยจืดเพิ่มเกลือเข้าไปสักหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ แม่โอก็จะนวดต่อนะคะ ห่อเนยให้มิด แล้วก็เราก็จะนวดนะ นวดก็ใช้ฝ่ามือดัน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 ออกไปออกจากตัวแบบนี้นะคะ นวดไปจนเขาเนียนนะคะ เนียนให้เข้ากันนะคะ นวดไปเรื่อยๆนะ นวดไปฟาดไปนะคะอ่าพอได้เนียนแบบนี้นะ เขาจะไม่ติดมือแล้วนะคะ เราก็จะนำไปพักนะคะ การพักแป้งให้ขึ้นฟูเป็นสองเท่านะคะ ระยะเวลาขึ้นอยู่กับอากาศเนาะอ่ะพอขึ้นฟูแล้วเราเอาออกมาเลยเห็นไหมแป้งเขาจะเนียนสวยนะคะกดไล่ลมค่ะ ไล่ลมออกนะคะ พอไล่ลมออกเสร็จเรียบร้อยแม่โอก็จะนำมาแบ่งก้อนนะอ่าก้อนหนึ่งก็ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กรัมนะคะ คลึงให้เป็นลูกกลมๆไว้นะ เวลารีดจะได้รีดง่ายนะคะอ่ะแล้วทีนี้มาถึงขั้นตอนการขึ้นรูป ขึ้นรูปก็รีดนะคะ รีดอ่ารีดให้บางนะคะ ได้ประมาณนี้ออกเหลี่ยมๆนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ตัดด้านข้างเป็นเส้นๆนะคะ ตัดทั้งสองฝั่งนะ วางไส้กรอกไว้ตรงกลาง แล้วก็จับไขว้ไปไขว้มาแบบนี้เนาะ อ่า นี่เราขึ้นรูปแบบการถักสานนะคะ อ่ะ โอเค พอเสร็จเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะคะ แม่โอก็จะพักนะคะ พักอีกรอบหนึ่งนะคะ หาอะไรคลุมนะคะ เพื่อไม่ให้โดนอากาศให้เขาขึ้นฟูนะคะ ในระหว่างที่พักเรามาทำซอสกันนะ ซอสราดหน้าครีมราดหน้าใส่มายองเนสไปสี่ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยนมข้นหวานนะคะสามช้อนโต๊ะ ไม่ชอบหวานลดลงนะคะ อ่า ไม่ชอบหวานก็ลดลงนะ โอเค พอทำซอสเสร็จเรียบร้อยทำครีมเสร็จเรียบร้อย อันนี้เป็นทาไข่ทาหน้านะ ใส่ไข่หนึ่งฟองตีให้เข้ากันนะคะ เหมือนไข่เจียวเลยนะคะอ่ะพอแป้งเราขึ้นฟูละนำไข่ที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะ มาทานะคะ พอทาไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บีบครีมใส่ลงไปเลยบีบซอสนะคะอ่ะชอบมากชอบน้อยแล้วแต่เลยนะคะ แล้วทีนี้พอเสร็จเรียบร้อยนำเข้าเตาอบเลยค่ะ ร้อยแปดสิบนะ ใช้ไฟนะคะ เวลา สิบสองถึงสิบห้า นาทีแล้วแต่เตาอบแต่ละบ้านด้วยนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยยกออกมาทาเนยจืดค่ะอ่ะ เสร็จเรียบร้อยพักให้เย็นนะ จะได้ขนมปังที่นุ่มหอมนะคะอ่ะอร่อยนะ โอเค งั้นแม่โอจบคลิปนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ